ผมได้คุยกับทางบริษัท ผมอยากได้รอกมีกำลังเบรกสูงขึ้น แล้วผ้าเบรกให้เป็นคาร์บอน เอช ที ทำให้กำลังเบรกตัวนี้ สิบ กว่ากิโลสบายๆเลยนะฮะ จากมือหมุนเดิมเป็นมือหมุนคู่ เขาเปลี่ยนมือหมุนเป็นสปอร์ต เพราะกำลังเบรกสูงขึ้นอัดปลาได้ใหญ่ขึ้น เฟืองนะฮะเป็นเฟืองทองเหลืองคู่ ออกแบบมาเป็นกดจานเบรกสองข้าง เป็นผ้าเบรกแผ่นใหญ่เลยนะฮะ ประกบอยู่ใต้เฟืองทำให้การอัดปลาเนี่ยได้เนียนได้ดี แล้วก็แข็งแรงสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะฮะ ราคาอยู่ที่พันต้นๆ ผมถือว่าสุดคุ้มนะครับ สวัสดีครับ ผมเฮียคองจาก Youlovefishing อย่างเช่นเคย ถ้ามีสินค้าหรือรอกใหม่ๆ ผมต้องมารีวิว นี่คือรอกเบสทรงกลมของ Viva CastPro นะครับ รุ่น CastFish เป็นรอกใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ เลยนะฮะ ใหม่สุดเลย ตัวนี้ที่ผมบอกว่าทำไมเป็นรุ่น CastFish นี่จะมีรูปปลานะฮะ CastFish อยู่ แล้วก็มีปั๊มเลยว่า CastFish มีเบอร์ ห้าพัน และก็ หกพัน นะฮะ มีสองขนาดหกสีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ ห้าพัน และก็ หกพัน อัตราทดเบอร์ ห้าพัน อยู่ที่ ห้าจุดสอง แต่ถ้าเป็น หกพัน นะฮะ มันจะอยู่ สี่จุดสอง เพราะรอกมันจะหน้ากว้างขึ้นใหญ่ขึ้น แกนจะใหญ่ขึ้น ประกอบด้วยลูกปืน สามบวกหนึ่ง เฟืองนะฮะเป็นเฟืองทองเหลืองคู่ ไม่ว่าจะเป็นเฟืองจาน หรือเฟืองพรีเมียมเกียร์เป็นทองเหลือง ตัวนี้ผมได้คุยกับทางบริษัทวีว่านะครับ ว่าผมอยากได้รอกมีกำลังเบรกสูงขึ้น แล้วผ้าเบรกให้เป็นคาร์บอน เอช ที ซึ่งรอกวีว่าเมื่อก่อนผลิตมาเป็น สิบ ปีละ หลายๆรุ่น หลายๆรุ่นเนี่ยเป็นผ้าเบรกใต้จานกับบนจานอย่างละแผ่นเป็นประเก็น ผมบอกว่าไม่ตอบโจทย์ครับ รอกสมัยใหม่คุณต้องเพิ่มผ้าเบรกไป แล้วก็ต้องเป็นผ้าเบรกคาร์บอน เอช ที ก็ได้มีการคุยและปรึกษากับผม โอเค เขาจะผลิตให้ว่าเป็นอย่างนี้ ทำให้กำลังเบรกตัวนี้ สิบ กว่ากิโลสบายๆเลยนะฮะ เนี่ยก็ออกแบบมาตามที่ผมปรึกษากับทางบริษัทเขา ก็ตอบโจทย์มาแล้วครับ ได้ออกมาแล้วครับ Viva CastPro รุ่น CastFish นี่ครับ แล้วก็เปลี่ยนมือหมุนนะฮะ จากมือหมุนเดิมเป็นมือหมุนคู่ เขาเปลี่ยนมือหมุนเป็นสปอร์ต เพราะกำลังเบรกสูงขึ้น อัดปลาได้ใหญ่ขึ้น มือหมุนก็ควรจะเปลี่ยนเป็นมือหมุนสปอร์ตนะฮะ ตรง knob จะเป็นยางทรงรักบี้นะฮะ จับกระชับเลยนะฮะ นะฮะ อัดปลาได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ ห้าพัน หรือเบอร์ หกพัน spool นะฮะ เป็น spool ตรงเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะ ความลื่นของรอกเนี่ยฮะ ถือว่าลื่นมาก แค่นั้นยังไม่พอนะครับ เราดูแค่รูปลักษณ์ภายนอกนะฮะ ว่าสวยงามขนาดนี้แล้ว แต่ภายในเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมคลิปผ่ารอก Viva CastPro รุ่น CastFish กันเลยครับ ตัวที่ผมจะนำมาผ่าตัวนี้เป็นรอกสีแดงดำนะฮะ เป็นสีดำ เป็นเบอร์ ห้าพัน นะฮะ หมุนขวา อ่ะ เรามาเริ่มผ่ากันเลยนะครับ มือหมุนรอกทุกตัวจะเป็นสีเดียวกับตัว body โอเค แล้วก็เอามือหมุนออก นะครับ Star Dash จะเป็นทรงตรงนะฮะเปิดมาก็เห็นแกนทองเหลืองนะครับอ่ายกขึ้นมา โอเคโอ้โหห้องเครื่องห้องเครื่องเฟืองยกนะฮะตัวยกเฟืองจะแยกออกเป็นสามแฉกเลยนะฮะเพื่อประคองตัวเฟือง pinion gear เนี่ยฮะจะเราจะมีสปริงเป็นตัวกดนะฮะสามตัว นะครับอ่าเปิดมาอ่าเห็นไหมฮะจะมีนกกระจอกใต้เฟืองอีกหนึ่งตัวนี่อ่าเดี๋ยวผมดึงเบาๆให้ดูนะฮะดึงเฟืองขึ้นมาปุ๊บอ่าจะเห็นนกกระจอกตัวนี้ นะฮะเป็นตัวสับนะฮะสับล็อกใต้เฟืองจานเห็นไหมฮะเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของรอกไม่ให้ระบบลูกปืนทางเดียวชำรุดไม่ให้มีการตีกลับนะฮะของรอกนี่ชุดยกเฟืองยกขึ้นมาเลยนะครับ ปุ๊บนะฮะชุดยกเฟืองก็จะเป็นสามแฉกนะฮะนี่ นะครับแล้วเฟืองนี่คือเฟือง pinion gear เขาจะเซาะร่องเป็นสี่แฉกเลยฮะเพิ่มกำลังเวลากด free spool แล้วเวลาชาร์จเข้าระบบนะฮะมันจะชาร์จเข้าง่ายเพราะมันเป็นสี่แฉกนะฮะจะทำให้ระบบเฟืองชาร์จได้เร็วมากนะครับโอเคยกห้องเครื่องมาเลยครับจะเห็นตัวนี้คือระบบเม็ดลานะฮะสองเม็ดเพื่อกลางทำหน้าที่มาขบกับตัววงแหวนรอบใต้ฐานเฟืองเนี่ยฮะเพื่อชะลอการฟู่ของรอกนะครับอ่า ดึง spool ออกให้ดูอ่า spool นะฮะจะเป็น spool ตายนะฮะมันจะถอดไม่ได้เหมือนพวกอาบูนะฮะเพราะแกนข้างในเขาจะทดข้างในเนี่ยใหญ่ขึ้นนะฮะให้ใหญ่เพิ่มความแข็งแรงเป็นแกนตายไม่สามารถถอด spool ออกได้ อ่าเรามาดูที่ผมบอกว่าตัวเนี้ยได้คุยกับทางบริษัทเขาว่าเราอยากจะเพิ่มคาร์บอน เอช ที นะฮะหนึ่งแผ่นเห็นไหมฮะ นะแล้วก็อยู่ภายในอีกนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมเรียงให้ชัดๆนะฮะ จะเพิ่มเป็นลักษณะอย่างนี้อ่านะครับแล้วก็การกดตรงกลางเขาทำแฉกออกมาธรรมดาในรอกทั่วไปจะมีสองข้างนี่เขาทำมาสี่ข้างเลยเพื่อรับแรงให้มากยิ่งขึ้นนะครับอ่านี่ไงฮะคาร์บอน เอช ที เป็นสองแผ่นแล้วใต้จานเฟืองอีกหนึ่งแผ่นนี่เขากดสองด้านเลยนะฮะนี่อีกใต้จานเฟืองอีกหนึ่งแผ่นติดแน่นเป็นแผ่นใหญ่เลยเห็นไหมฮะ ตัวแผ่นล่างจะเป็นแผ่นใหญ่แผ่นบนจะเป็นแผ่นเล็กสองแผ่นนะฮะแล้วนี่แผ่นล่างเป็นแผ่นใหญ่นะอ้าวเดี๋ยวมาเรามาดูด้านเสียงกันนะฮะนี่คือด้านเสียง นะครับว่าเป็นยังไง อ่าวันนี้เห็นลูกปืนที่ในฝาหนึ่งด้านแล้วนะฮะเรามาดูด้านนี้ครับจะมีลูกปืนฝังอีกหนึ่งตัวเห็นไหมฮะอ่าอีกหนึ่งลูกนะฮะก็เป็นสองลูกละตัวนี้ประกอบด้วยลูกปืนสามบวกหนึ่งนะครับมือหมุนสปอร์ตก็ไม่ต้องไปเพิ่มลูกปืนนะฮะที่มือหมุนเป็นสปอร์ตไม่ต้องไปเพิ่มเหมือนในตัวเก่าที่เป็นเจ็ดบวกหนึ่งนะเขาไปเพิ่มลูกปืนอีกสี่ลูกที่อยู่ใน แขนแต่งเขาอะนะฮะซึ่งมันไม่จำเป็นสำหรับแขนสปอร์ตเฟืองทดสวยมีเพิ่มลูกปืนอยู่ในระบบเสียงนะครับนี่เป็นระบบสปริงดังนะดังกังวานโอเคอีกหนึ่งตัวที่เราจะมาดูลูกปืนจะอยู่ที่ในแกนตัวหนอนนะฮะนี่ครับอ่ามีจริงๆอย่างที่ผมพูดไว้ นะครับว่า เขามีเพิ่มลูกปืนนะครับอยู่ที่แกนแต่ตัวลูกปืนเนี่ยจะถอดออกไม่ได้นะฮะแล้วก็ด้านนี้แทนที่จะเป็นพลาสติกเขากลึงมาเป็นอลูเลยนะครับเป็นโลหะนะฮะแทนเป็นปลอกบูทเลยนะฮะแล้วก็มีลูกปืนอีกหนึ่งลูกถอดมาดูด้านนี้จะเป็นบูทเพื่อประคองในแกนตัวหนอนจะเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับมันทำให้มันลื่นมากเลยเห็นไหมฮะลื่นมากเลยปุ๊บ นะครับโอเคนี่เป็นหนึ่งตัวนะครับที่อยากจะแนะนำมากนี่คือเฟรมเห็นไหมฮะนี่เขาเรียกว่าเฟรมประกอบมันก็จะแข็งแรงแน่นมากนะครับ ความสมบูรณ์ของรอกเนี่ยผมพามาให้ดูขนาดนี้ผมถือว่าออกแบบมาค่อนข้างดีโดยเฉพาะเรื่องเฟืองไม่ว่าเสาไม่ว่าเฟืองทั้งเฟืองจานแล้วก็พรีเมนเกียร์ผมถือว่าออกแบบมาแข็งแรงซีกเฟืองใหญ่เฟืองหนามากออกแบบมาเป็นกดจานเบรกสองข้างเป็นผ้าเบรกแผ่นใหญ่เลยนะฮะนะฮะประกบอยู่ใต้เฟืองทำให้การอัดปลาเนี่ยได้เนียนได้ดีแล้วก็แข็งแรงสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะฮะตัวนี้ออปชั่นขนาดนี้ราคาอยู่ที่พันต้นๆผมถือว่าสุดคุ้มนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับก็ได้เห็นการผ่ารอก Viva CastPro รุ่น CastFish ไปแล้วครับผมบอกก่อนเลยนะครับว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดจริงๆนะครับถ้าท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อทุกช่องทางของ Youlovefishing ได้เลยนะครับแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดในการชมคลิปดีๆของทาง Youlovefishing ในครั้งต่อๆไปด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ
ฝากนาๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ